เฮ้ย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 โดนโดนโดน
แอโรนะครับ
โดนโดนแคโรโดนแล้วแคโรนะ
นะครับ
โดนแล้วนะโดนแล้วนะ มี ปลาสีขนนี่สวยงาม ไปไหมแล้ว
สวัสดีนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ จะไปตกปลาสีขนกันนะครับ วันนี้ก็มีลงเรือกับ พี่กบนะครับ ก็ลงกับใต๋ทองนะครับ วันนี้ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ของผมนะครับ ก็ ครั้งแรกก็ลงกับพี่กบนะครับ ลงเรือใต๋ทองเหมือนกันครับ เรือลำนี้นี่นะครับ แต่ครั้งแรกผมนี่อ้วกทั้งวันเลยนะครับ ได้ปลาตัวเดียวนะครับ อ้วกทั้งวันเลยเดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะมาลุ้นกันเขาแบบ กลัวมากเลยนะกลัวมากเลยกลัวแบบ
โกเมาเรือ
กลัวพ่นไฟอะนะพ่นไฟอะ เขาเมื่อเช้านี้อัดข้าวมาเยอะเลยนะผมไม่ต้องอัดมาเยอะก็ได้นะครับเพราะว่า ยังไงแล้วนะครับก็ลงทะเลหมด
ไม่หมด
เตรียมตัวมาดีอยู่ อัดยาห่วงไหม
นี่ครับหมายแรก
ปล่อยเชือกก็ได้
ปล่อยเชือก
ปล่อยยาวหน่อยเชือก พายเชือกหัวเรือ
นี่เหรอ
เฮ้ยสุดยอด
กี่ได้ปะ
ผูกเนี่ย
ผูกไงอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นเรือเราเนี่ยเรือหัวเรือ
นี่เหรอ
โอ้โห
เดี๋ยวทั้งนั้นพายเชือกหัวเรือไปหน่อย ยาว
ค่ะ
มันกดได้หัวเรือ เราเป็นคนเขา
หมายแรกหมายแรก
ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นพวกไมโครจิงนะครับ3กรัม5กรัมนะครับ7กรัมนะครับที่เตรียมมานะครับ แล้วก็มีแคโรไลน์นะครับแคโรไลน์ก็มานะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ จะเป็นยังไง
ถึง โอ้ยน้ำแรงอยู่อ่ะพี่กบ น้ำแรงอ่ะ
เรือ
ขอปล่อยสายลงไป
ปี๊ดเลย
ฮะ
นี่มีงูอยู่ไกลๆเลย
อยู่ฝั่งนู้นเหรอ
มีฝนนี่แหละ
ตึง
เนี่ยตามมาแล้วเนี่ยอยู่ใกล้ๆมันมาใกล้เรือแล้วเราต้องหย่อนเนี้ยใกล้ๆอ่ะ ลากมาเร็วๆเลย มันอยู่ไกลๆมันชอบแอคแบบลากอ่ะ ลากมาเฉยๆเอา
นะโดนโดน
โดนนะ
โดนครับโดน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  โดนแล้วโดนแล้ว
ขวาไหม
แอกลากแอกลาก
อย่าวะ ตายแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ยแข้งไก่
ยังนะ
ตัวอะไรเนี่ย
ทิม
ไประวังนะเอาไอ้นั่นหนีบเอา
ปลาอะไรเนี่ย
แข้งไก่
เสียด
ฮะ
แข้งไก่
แทงไก่ตัวหนึ่งเลยนี่คือเสียดทิม
มันทิ่มเหรอครับ
ปวดไอ้ตรงเงี้ยงมันนะ
อ๋อปวดด้วย
มันปวดสักพักไปชั่วโมง
เอาไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นหนีบปลดเอา
ใช่
ใส่มีเด็กแข้งไก่ไม่ได้แล้ว
อย่าเหมือนกันเลย
แข้งไก่แข้งไก่มันกินได้ไหม
ไก่แข้งไก่ตัวใหญ่
ได้
ฮะ
กินได้
ไอ้เหี้ยเสีย
หนีบไป
จับไป
อย่ามือจับนะ
ตัวเล็กกับตัว
นี่มาแล้วตัวแรกของเรา
นี่ครับแข้งไก่
ไม่ใช่แข้งไก่เรียกกี่เสีย
ปลาอะไรอ่ะ
แต่แข้งไก่ตัวใหญ่หนังหนา
ไอ้นี่เรียกอะไรนะนกกระยาง นกกระยาง
สีเสียดอะ
เขาเรียกนกกระยางนะครับ
ใส่ถัง
ตัวมันเล็กไป
ใส่ถัง
นักมีเป็นฝูงตัวใหญ่เลยนะ
นี่นกกระยางนะครับนกกระยาง ว่าแล้วอะไรวะ นกกระยาง
โอ้กินโคตรลึกเลย นี่ครับ ลากเฉย
ก็ตี
แข้งไก่เหรอเขา
แข้งไก่ตัว
ตัว
แรงแล้วก็ แข้งไก่นี้ เนื้อแจ๋วเลย ไก่ตัว
เข้าอ่ะวะ มันเข้าอ่ะไม่รู้ มีนะไม่มีตัวอีกแล้วเนี่ย
นี่โดนแล้วนี่
ไอเดิมเลยตาเดิมเลย
เฮ้ยหนักอยู่
มีแต่มันนะ มีแต่มันนะ
<laughs> ได้อีกแล้ว
ไปมา
มีแต่ ฮะ
เอาไปไหนก่อน
ไป
ครับ
พยายามไม่เดียว
เดี๋ยวเปลี่ยนไม้ก่อน
ไปยางเยอะ
ปลาอะไรนะ นกกระยาง ไม้สองไม้สอง
ก่อนที่นาวิ่งมาเนี่ยบ้านนี้
อ๋อเขาขึงเชือกไม่ให้เข้าไปเลยเหรอ
พวกเขาให้หอยก่อนแยกมันมีช่องเขา
อ๋อ อ๋อ
เขาปักให้ชนกันเลย พอแล้วมั้งพอ
โอเค มาเรามาตกปลากันดีกว่าครับ เยอะเปล่าปลา
ย่าง
ลากอะไรอ่ะ
แคโร แคโร
โล
แคโรไลลิกเหรอแคโรอะไรนะ
หน้า แกโลอะไรหน้า
แคโรไลนาลิก
จะเหวี่ยงไว้ข้างในนะครับ
<coughs> น้ำมันแรงอยู่
น้ำลงตีเนี่ย น้ำกระแสน้ำเชี่ยว ความจริงน้ำเขาจะหัวน้ำลงเนี่ย
ต้องรอหัวน้ำลง
โด
เฮ้ย
นครับโดนอยู่ใกล้ๆมี
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ใกล้ๆครับ มีนะครับมีตัวอย่าให้ตื่นตกใจ
โดนอะไรอ่ะ
ไม่คนจริง
อ๋อ
เอาหายไปเลย โหใหญ่อยู่แล้วเมื่อกี้
เอ้ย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 
ครับ
โดนโดนโดน
แกโลนะครับโดนแล้วตัวใหญ่
โดนโดนแคโรโดนแล้ว โดนแล้ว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  อุ้ยได้อยู่พี่
ไม่โดนหรอ
แคโรนะ
มาโดนแล้วครับ
โดนแล้วนะโดนแล้วนะ มีไซส์อยู่มีไซส์อยู่
ได้
หวานหวานเลย
ตัวแล้วสีขนครับ
ใช่เปล่า
สีขนใช่สีขน โอ้ยสีขนตัวใหญ่ครับ
สีขนใหญ่ครับ
โอ้ขึ้นมาเลย
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ย สวยครับ
แคโรแคโรไง
นี่ครับโอ้ยไซส์ฝ่ามือเลยนะ อ่ะ
แคโรไหมแคโรไหม
จะลงไหม นี่วะ
เอ้ยไซส์ เอ้าได้ชำแหละแล้ว
เดี๋ยวทำเอาถังลงเอาถังลง
นี่ครับ
เดี๋ยวจะทำซาชิมินะครับ
นี่เป็นสีขนนะครับ
นี้เลยนะ เอาถังลงล่าง เดี๋ยวถังไปก็ว่า
ได้ไหม นี่ครับ
โดนครับ
นี่ครับแล้วกบก็โดนนะครับ
เข้าเชือกแล้ว
เข้าเชือกเรียบร้อย
เรียบร้อยโรงเรียนจีน เข้าเชือกแล้ว
ตีแนวนี้ไม่น่า
น่าจะตีได้ในแนวนี้ ไอแนวข้างๆก็น่าจะได้
นี่ครับ
แนวในอะตี
เป็นสีขนนี่สวยงามไปหนึ่งตัว
แต่ว่าตีข้างล่าง ปลา ตี ข้างล่าง
น่าจะโดนเชือกแล้วนะครับ
มีเชือกอยู่ตรงไหนพี่
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยเชือกมันแนวนี้เราไปที่เสาห้าโค้งนี่นะแนวนี้
อ้าวผมตีไงไม่โดนวะ
มันเป็นแนวกว่าไง
ทำไมพี่กบโดนอ่ะ
ขาดไปช็อกเลย นะครับ
บางทีปลามันพาเข้าอะพอดี เลย
อ่ะผูกช็อกก่อนนะขาด
รอ
ฉาอิจฉาดิ
ผมเคาะมันไม่ค่อยกินสักทีอะ
เป็นปะล่ะ
เนี่ยก็เคาะแล้วเนี่ย
ไหน โดนไหม
เนี่ย
แล้วโดนไหมล่ะ
โดนแล้ว
แล้วโดนไหมล่ะ
โดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ต้องให้นั่งเฝ้าใช่ไหมเนี่ย ตายแล้วโอ้โหตัวใหญ่ด้วย
โอ้
ตัวใหญ่ด้วยมึงเฮ้ยต้องปิดเบรกหน่อยเถอะต้องปิดเบรกบ้างอะ
เหรอ เอาหวานอ่ะ
เออ
ไม่ใหญ่หรอกผมเปิดหวาน
สวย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 
เอ้ดีดีดี
ยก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 
จูจู
ยกขึ้นมา
เนี่ยพี่กบดูแป๊บเดียวได้เลย
อย่าเอาเลย สวยละ นั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหน โอเคเอามาต่ออีกโอ้โห เราเบื่อกล้องจริงๆเลยนะครับ นี่ก็ซื้อกล้องใหม่เลยนะเป็น GoPro 10
โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ
นะ
10K เลยเหรอ
ไซส์มันก็จะค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยนะครับเดี๋ยวจะตีไปข้างเสาแล้วก็เดี๋ยวว่าจมนะครับก็เคาะเบาๆขึ้นมาเดี๋ยวมันเป็นยังไง โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
โดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
หลุดครับ
เอ้ฝั่งนี้โดนอยู่
ช่างมึง
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้
ตัวใหญ่ป่ะ
ทำไมเสานั้นตัวใหญ่อะเสานี้ตัวเท่ากันหมดเลย
ตัวใหญ่ป่ะ
ไม่เท่ากันเลย ฝูงมั้ง
ได้
มันน่าจะฝูงมัน
เก็บ เดี๋ยวไปทอด ปลาข้างเสา
ข้างเสา อ้าย
กำลังกัดเลยนะเพราะว่าแดด เดี๋ยว
พี่น้องประชาชน
น้องประชาชน โดนอีกแล้วนะครับ
มัน
โดนอีกแล้วนะครับไม้ต่อไม้เลยนะครับ
โดนเนี่ย โอ้กัดทุกไม้เลย
เอ้ยเอาอีกแล้วนะครับแหม ทำไมมันตัวเล็กลงวะนี้ ทำไมมันตัวเล็กลงครับพี่น้องประชาชน
เฮียช่องบินนะ
นะ กล้องกูคนยิ่งติดตามน้อยๆ
เอ๊ะหายไปไหนวะช่องนี้
ไปทีแม่งไม่เจอแล้วไม่รู้ไปไหน ล้อเลียนผมนี่เองนะครับล้อเลียนผมนี่เอง เก็บนะครับเก็บไปทอด เดี๋ยวเอาไปฝากคนข้างบ้าน ฟ้าก็เอาไปฝากสาว ให้หย่อนไปข้างเสา นี่หย่อนข้างเสานี่ตรงนี้เสาจมเคาะ ไม่เอานะครับ
โอ้มันเล็กลงเล็กลงว่ะ
เดี๋ยวจะหาตัวใหญ่ดูมันต้องชิดเสาเลยอ่ะฟ้า
ใช่ครับเนี่ยเนี่ย
ถ้าตัวใหญ่นะต้องชิดเสาเลย
อ๋อ
โดนอีกแล้วนะครับโดนอีกแล้วนะโอ้โหไต่
โคนน้ำเดือดเลย
ใหญ่ครับไต่ใหญ่ครับต้องล้างไว้ก่อนนะต้องล้างไว้ก่อนเลย
เสานั้นเสาใหญ่เหรอ
ล้างไว้ก่อนเลยตัวนี้ไม่ได้นะไม่ได้อ้าวเข้าครับ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วใหญ่นะ โอ้ยสะใจ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมยังไม่ยอม ยังมีโอกาสหลุดได้อยู่ เฮ้ยจุ๊บ นี่ครับเป็นไง เป็นไง มากับไต่ทอง ผมไม่บอกหรอกว่าไต่คนไหนแต่เขาชื่อไต่ทองนะครับ ผมไม่บอกหรอก ผมไม่บอกผมห่วงนะ ผมห่วง
ไม่รู้ไต่ไปไหน
แต่ เขาชื่อไต่ทองนะ
ไม่ยอมบอกนะไต่ไหนนะ
ไม่บอกอ่ะแต่เขาชื่อไต่ทองอ่ะ
แต่ไต่ทอง
ไต่ทองอยู่เนี้ยไอแหลมใหญ่นะแหลมใหญ่แหลมใหญ่นะ โดนบ้างหรือยังครับน้าฟ้า
โอ้โหโดนสิครับ
น้าฟ้าก็โดนนะครับ ไม่ไปไหนแล้ว
พี่ตัวไม่ใหญ่วะ
โดนอีกแล้วนะ
นี่ไง กรบ
อะไรวะ
มาอีกแล้ว
สวยสวยสวย ไม่ถ่ายหรอกคุณ มันไม่ใช่ช่องคุณไงมันคือช่องผมไง
ไม่ผ่านช่องผมเลยเหรอ
เอาด้วยนะปลาหมดแล้ว กำลังเข้าเลยนะครับ
เข้าเลย ชิดเสาอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรเลยเงี้ย
เข้าเลย ต้องชิดเสาอย่างเดียวเลย
ชิดเสา อยู่ตามเสาอ่ะ
โดนอีกแล้วนะหลุดนะครับ
โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วอุ้ยหลุด
เห็นมากัดเห็นเลย ไมโครจิกที่ผมใช้นี่ซื้อใน Lazada ก็ได้นะซื้อใน Shopee ก็ได้นะครับตัวละ10 กว่าบาทนะครับไม่แพง
โอ้พามุดเรือได้ยัดเข้
น้าฟ้าบอกเบื่อ ผมก็จนเบื่อ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเนี่ยครับ
ทางเสา
ข้างเสาครับ ข้างเสามาอีกแล้ว ไง เฮ้ยตัว
โดนอีกแล้วครับโอ้โหโดดเลยครับ
สวยเลยสวยเลย
กูเราครับไม่ใช่ กูเรา นะครับ ไม่ใช่กูเราครับ อันนี้กูครับไม่ใช่กูเราครับ โอ้เต็มถังนะครับ เต็มถังบอกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวหล่นเป็นไงล่ะ นี่ครับ เต็มถังครับเต็มถัง ถ้าไปเติมปั๊มน้ำมันนี่ก็คือได้น้ำอ่ะแถมน้ำนะครับ แถมน้ำ ข้างเสาข้างเสา ตุนปลาไว้ตุนปลาไว้จะเข้าหน้าหนาวแล้วโอ้โหโดนอีกแล้ว ไม้ต่อไม้ไปเลย
วิหลุด
ไม่ต้องสงสัยครับนึกว่าแข่งเรือยาวใช่ไหมไม่ใช่ตกปลา
มันหลุดง่ายวะ
คุณฟ้าคุณพูดอะไรมันหลุดงงหลุดง่าย โธ่ตกไม่ได้โคตรหลุดงงหลุด้ง่ายโธ่
ได เอาใช้ซาบิกิซะเลย
เจ้าเหรอ ไม่หนุกหรอกซาบิกิอ่ะเห็นดิ ดูอย่างนี้ไม่ได้หรอกอย่างนี้ฝีมือ
ซาบิกิ
อย่างเงี้ยโคตรฝีมือผมบอกเลย เฮ้ยคุณมาหัวเรือไหม
ไม่เป็นไร
มานั่งหัวเรือผมไหม
นั่งได้
คนละฝั่ง
ไม่ผมไม่ถนัดเนี่ย
กลัวอ้วกไงกลัวอ้วกไง
มันมีตัวใหญ่นะแต่ตัวเล็กมันไวกว่า
ใช่ใช่
เห็นเลยอ่ะ
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว กดอ่ะ
โอ้หน้าวัว
คันนี้ซื้อมา2 คันนี่คือใช้คุ้ม2 คันอาจิ
เราจีบเมื่อเราผูกตะกั่วได้อีกไหม มันจะพิ้วไหมพิ้วไหม
เฮ้ยมีไมโครจิกตัวนี้เว้ยตัวสีดำ
โอ้กัดถึงลำเรือเป็นไง โอ้ไซส์แบบ หือกดหือ หือ
ใหญ่อะ
หือ
ใหญ่อยู่ได้อยู่ โอ้ หล่นแล้ว
เมื่อกี้มากัดถึงเรือเลยนะผมหยุดอะ เริ่มใหม่ ฮะ
ใต๋ทองช่วงโควิดมีแขกไหมครับ
ไม่โอ้โทรยังไรก็ไม่ออกไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ก็ ไหนที่
อ๋อ
มีเรื่องมากกัน
โอ้ ชิดเสา นี่ไงนี่ไงนี่ไง ถึง
มันโฉบแล้วเนี่ย
เนี่ย
โฉบแล้วเนี่ย เปลี่ยน สีขน
อ๋อ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย จะเข้าเสา มันตัวใหญ่ไง
ตัวใหญ่เหรอ
ครับอุ้ยรุด ตัวเองใหญ่เลย เอื้อเอื้อ เสียดาย ตัวใหญ่อะ มันจะเข้าเสาอย่างเดียวเลย <laughs> เมื่อกี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่กบ มันจะเข้าเสาอย่างเดียวเลยอ่ะ
จะล่ออยู่มันจะข้างเสาปลา
อืม นี่
หมายแท้
ว้า ต้องหวานหวาน ไปเสาอีกแล้ว อย่าไปเสา ออกมาข้างนอก ใช้สวยอยู่ นี่ไงดูดิดูดิ นี่ไง
สวย
โคตรใหญ่อ่ะ
เป็นเริ่มเลย ปล่อยตกปะ
ฮะฮะไม่ปล่อยปล่อยปล่อยแป๊บเดียว5 วิแล้วก็ กระตุกมาเลย ตัวใหญ่ไหมอีกแล้ว
โคตรใหญ่
ไป ล้อมรอบไปด้วยฝน กินว่ามันจะพุ่งเข้าวันนี้อย่างเดียว
นี่ล่อปลาข้างเสาเลย
ยกยกยกกระพงอะ
แล้วก็ดี
<laughs> ยกกระพง
โดนนะครับโดนนะเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะอะไรวะ มันแวบอย่างเงี้ย
อุ้ยพาเขามีอะไรวะเนี่ย โอ้ย
แวบ
เฮ้ยพี่กบ
เป็นไง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เป็นไง
อ๋อ
เป็น API
พี่กบ
08เป็นไง ไม่ใหญ่หรอกมันเล่นอย่างนั้นแหละ
ฮะ
ลีลาเยอะ
ใช่เปล่า ดูดิ
เฮ้ยตัวใหญ่
ดูดิ มีสีดำเลย ไงเป็นไง
ไง
แคโร
โอ้สวยอ่ะสวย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 เออ
สวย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 
สวยสวย สายใหญ่อย่างเงี้ย ฮะ สีขนใหญ่นี่ถือว่าใหญ่สีขนเกาะ
นี่ครับ
ยอดไปเลย
กล้องมันมัวๆหน่อยนะ นี่ครับ กัดเคโลนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะนี่
ปลาอะไรนะ อ๋อ มันน่าจะมีแหละครับสายแต่ผมตกไม่ได้
โดนอีกแล้วตัวนี้น่าจะตัวเล็กนะไม่วิ่งนะ ตัวนี้ตัวเล็ก ชิชี่ปล่อยนะตัวขนาดนี้
ปล่อย
ปลากระพงครีบดำ นี่ครับเดี๋ยวปล่อยนะไซส์เล็ก
ตัวเล็กก็ปล่อย
คัดเอาเลยตอนนี้ ได้เยอะละ <laughs> คัด
มันรู้แอคแล้วมันก็ไม่เอา
เลย นี่
โดนอีกแล้ว ตัวใหญ่ป่ะ
เท่ากันเลย ไซส์เมื่อกี้เลยอ่ะ เดี๋ยวปล่อยนะตัวเล็ก ดูจังเลยอ๋อปากมันบางนี่เองว่าทำไมมันชอบหลุด บางมากเลยนะ ไปปล่อย
จะดีผ่านไป
เฮ้ย
อ่ะลองกินได้เลย
พี่กบทำปลาดิบนะครับ
นะครับเดี๋ยวผมลองกินดูก่อนนะครับว่ามันตายหรือเปล่า <laughs> เพราะว่านี่น้าฟ้ากินไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวผมลองกินก่อน
พี่กิน พี่ต้องกินก่อน เป็นไงเป็นไง มันเป็นยังไงอ่ะ
ไอ้วาซาบิมันจะเผ็ดเลย
มันต้องมีวาซาบิด้วยหรือเปล่า
ไม่ข่าวอ่ะ
ฮะ
ไม่ข่าว
ไม่ข่าวก็มันปลาสดอ่ะ
เฮ้ยลอยกินดู
ไหนขอลองบ้าง
กิน หนึบ
ไอ้เนี่ยเขาจิ้มนิดนิดนิดว่ามัน
จิ้ม นี่ครับ ปลาดิบ
มีกลิ่นนะไม่มี
ไม่มีกลิ่น มันจะกินแบบนุ่มๆหนึบๆเลย อร่อยอร่อยอร่อย
เค็มว่ะ
จิ้มเยอะ จิ้มแบบ มันต้องมีวาซาบินิดนึง มีวาซาบินิดได้ นี่ครับ อร่อยนะอร่อยอร่อยมาก
นี่
อร่อยมาก
ลองดู
อร่อยมาก มันจะหนึบๆไม่คาว มันต้องจิ้มเยอะมันเค็ม
ถ้าได้น้ำจิ้มซีฟู้ดจะดีมากเลย
อร่อยครับ โอเคโอเค
อร่อยแล้วแต่กินน้ำ อร่อยกินน้ำ
<laughs> อร่อยอร่อย
ช่วยกินหมด
ก็ตอนนี้น้ำตายนะครับ <laughs> ต้องหยุดพักก่อน น้ำตายปลาไม่ค่อยกัด ไหนผลงานเราเป็นไง นี่ เต็มเลย
ได้นะ เดี๋ยวนะ กิน
น้ำเดินใหม่ น้ำเนี้ยไซส์ดี
ฮะ
ไซส์ดีเวลานานเนี้ยน้ำมันดี
อ๋อ
น้ำมันดี
แล้วได้เยอะแล้ว
เนี่ยชุดถูก เก่านะ
ได้เต็มถัง พอได้
ก็จะกลับแล้วนะครับ ก็ได้ปลาพอสมควรแล้วนะครับ ก็จากที่เรากินปลากันไปนะครับ ก็ไล่ตกกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3นะครับ ก็บอกไต่นะครับ ก็ได้ปลาเยอะพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับ ก็จะใช้เวลาในการนั่งเรือกลับก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงนู่นก็เกือบ4 โมงพอดีนะครับ ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็กัดทุกอย่างนะครับ micro jig 3 กรัม 5 กรัม 7 กรัมนะครับ แคโรไลน์ก็กัดหมดนะครับ ก็พยายามตีให้ชิดเสานะครับ ตีชิดเสานี่คือมีโอกาสโดนทุกไม้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปสรุปผลปลาบนฝั่งกันเลยนะครับ
<coughs> นี่ครับก็สรุปผลงานนะครับ นี่ก็ยังอยู่ในนี้ อันนี้ล้างแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ปลานะครับ ส่วนมากก็เป็นสีขนนะครับ ก็ใครสนใจลงนะครับ ก็ค่าเรือ 1,500 นะครับ ก็ ลงได้5คนนะครับ ก็เฉลี่ยคนละ300ครับ แต่วันนี้ผมลงแค่2คนนะครับ ไต่เขาให้ลงได้ตั้ง5คนนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ
นะท่านไหนที่สนใจลงเรือกระต่ายทองนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ เอาไว้ที่ล่างคลิปนะครับ ก็ติดต่อกระต่ายได้โดยตรงเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับนาๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันทริปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม